สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2023 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 เหมือนเมื่อวาน แต่ 74 อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ เมื่อเช้านี้เราเห็นแล้ว Bitcoin ตกหลุมอากาศ สะดุ้งทั้งลำนะครับ เพื่อนสมาชิกสาย long สาย future 47%บอกยังไหวอยู่ 21%เกือบโดน liquidate 32%พอร์ตแตกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะเมื่อเช้านี้พอ Bitcoin ร่วงเนี่ย บน Reddit บน Twitter บน Instagram หลายคนก็วิ่งเข้าหาข่าวเกิดอะไรขึ้นนะหลายคนงงนะครับปรากฏดูเหมือนจะเป็น long liquidation ของเจ้านะครับหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะมันร่วงแค่ 3% 5% 8%ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสำหรับสาย spot เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสาย spot อาจจะจากเดิมวางแผนบินไปเที่ยวเชียงใหม่นะอาจจะเปลี่ยนเป็นนั่งรถทัวร์นะครับ แต่สาย future เนี่ยถ้ามันลงมาโดยเฉพาะคนที่เล่น future 10x ขึ้นไปเนี่ยตลาดลงมา 3% 5% 7%เนี่ยมีผลต่อชีวิตอาจจะต้องวางแผนเปลี่ยนที่อยู่ได้นะครับ เพราะนั้นแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกัน บางคนมองเอ้ยมันร่วงนิดเดียว บางคนมองว่า โอ้โห 3%ผมก็จุกนะเพราะนั้นสาย future manage กันให้ดีนะครับ น้อยครั้งที่ผมจะเล่น future แต่ถ้าผมเล่นเนี่ยผมต้องชัวร์จริงๆ และถึงชัวร์ผมก็ไม่กล้าเกิน 3x 5x นะทุกครั้งที่เกิน 5x เนี่ยยาดมหมดเร็วนะครับถ้าเล่น 10x ขึ้นเนี่ยผมว่าอาจจะเปลี่ยนจากยาดมเป็นยาเสพติดนะเพราะนั้นออกห่าง leverage สูงๆนะครับ manage ใช้ leverage ที่เรารับได้กับมันนะครับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ตลาดมองว่าอาจจะมีความ bearish นิดนึงนะครับ เรามีทั้ง CPI มีทั้ง FOMC ตลาดมองว่าอาจจะมีความเหวี่ยงเกิดขึ้นนะครับแต่ก็แน่นอน 1 เดือนที่ผ่านมาหลายเหรียญเนี่ยขึ้นมาแรงเหลือเกินนะครับ Solana ขึ้นมา 28%ในเดือนเดียว Cardano ขึ้นมา 50% Algorand ขึ้นมา 53%ภายใน 30 วัน เพราะนั้นอาจจะมีการเหวี่ยงนิดนึงบนตลาดนะครับหลายคนเข้าใจว่าเฟดไม่น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมองว่าเฟดไม่มีทางขึ้นดอกเบี้ย แต่มันก็ยังเสียวๆคำพูดลุงเจริญนะคำพูดที่ว่าปีหน้าพอมีหวังไหมว่าเฟดจะ cut rate จะลดดอกเบี้ย หรืออาจจะต้องรอ 2025 นะครับ หรืออาจจะไตรมาส 1 2 3 4 เนี่ยคำพูดหรือสัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมีผลต่อตลาดนะครับ ข่าวดีคืออะไร ข่าวดีคือความหวังของ Bitcoin Spot ETF มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะสัปดาห์ที่แล้วทั้ง BlackRock Fidelity Ark Invest Grayscale เอยอะไรเอยเนี่ยก็มีการเข้าไปคุยกับ SEC นะครับ SEC จากเดิมทำตัวเหมือนอาจารย์ที่แบบ ไม่ยอมบอกว่าการบ้านเราผิดยังไงให้ผิดอย่างเดียวแต่ตอนนี้มีเรียก Fidelity เข้าไปบอกFidelity ตรงนี้คุณจะ แก้ไขยังไง BlackRock ตรงนี้คุณจะvalidate อะไรยังไงนะครับหลายคนก็มองว่ารอบนี้อาจจะชัวร์นะรอบนี้เนี่ย คุณเอริก บาลชนัสผู้เชี่ยวชาญด้านกองทุน ETF จากศูนย์ข่าวบลูมเบิร์กเขาบอก 10 มกราคม 2024 โอกาสค่อนข้างสูง นะครับก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกัน อีกข่าวดีข่าวหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมคริปโต 3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยบริษัทคริปโตต่างๆใช้เงินล็อบบี้พรรคการเมืองของวอชิงตันดีซีหรือพรรคการเมืองในวอชิงตันดีซีเนี่ย 18.96 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบกับ 16.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 นะครับข่าวเขาบอกปีนี้เป็นปีที่ใช้เงินล็อบบี้สูงเป็นพิเศษ นะแต่ชุมชนคริปโตเนี่ย ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายคนมองว่าไม่พอนะควรจะ อัดฉีดเม็ดเงินหน่อยควรจะอัดฉีดอย่างคุณป้าอลิซาเบธวอร์เรนหน่อยนะครับ คุณแม็กซีนวอลเตอร์ถ้าใครจำได้แซมแบงก์แมนฟรีอัดฉีดเงินทั้ง Republican ทั้ง Democrat แม็กซีนวอลเตอร์นี่ขนาดเคี้ยวๆยังส่งจูบให้แซมนะครับหลายคนมองว่าถ้าบริษัทอย่าง Coinbase อัดฉีดเงินให้ป้าอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ย แกอาจจะส่งจูบให้ไบรอันอาร์มสตรองหรือเปล่า CEO ของ Coinbase ก็เป็นไปได้นะครับเป็นเกมการเมืองที่ ต้องใส่น้ำมันกันหน่อยนะครับ ก็ว่ากันไปวันนี้คร่าวๆสั้นๆประมาณนี้จะรีบกลับไปเฝ้ากราฟนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม